ญไปแล้วนะเมื่อกี้ไม่รับด้วย หยิ่งมากเลย
บังเอิญเป็นไข้ สวัสดีทุกคนค่ะเข้าจอเข้าใจให้ด้วย
เขาไม่รับคำเชิญด้วยนะ
วันนี้สวยขอบคุณค่ะ เนี่ยใครไปแจ้งฟอร์ดมันอีกแล้วมั้งเนี่ย สวัสดี
ครับ <laughs>
อ้าวอะไร
เปล่าอยากคุยด้วยเฉย
ได้เดี๋ยวเขามีเข้าไลฟ์กับแม่กิ๊กมยุรินประมาณ
ได้ไหม เอ้าเหรอครับ
ประมาณทุ่มครึ่งยังได้อยู่
อ๋อไม่เห็นว่าไม่สบายเป็นไงบ้าง
คุยก่อน ใช่ใช่เนี่ยไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
เออเงียบเลย
ใช่วันนี้ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเลย
มีคนบอกว่าไหนใครมันไปแจ้งฟอร์ดอีกแล้วเนี่ยมันมาขอขึ้นไลฟ์
หมดแรง
จริงเหรอเหนื่อยไหมล่ะ
ใช่ ไม่ได้เหนื่อยหรอกแต่มันไปจับไข้ไงมันก็เลยปกติถ้าไม่จับไข้กันชิวๆชิวมาก
อ๋อ อืม
แต่เหมือนแบบตากฝนน่ะ
อ๋อ
ฝนก็เลยแบบ เป็นไง
ดูเหนื่อยมากเลยเนาะ
เนี่ยตามันล้าไง
กินข้าวยัง
ตามันเพลียกินแล้วกินข้าวกินยาแล้วอยู่บนรถ
อ๋ออันนี้กำลังจะไปไลฟ์ต่อ
ไม่ใช่ก็น่าจะคุยบนรถนี่แหละมั้งเพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง30กว่านาทีกว่าจะถึงบ้านอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เพิ่งเสร็จจากงานที่กรุงเทพไง อืม
ไม่มากวนเล่นๆเฉย
ขายน้ำพริกแล้วป่ะ
ๆไม่ได้ขาย ขายในแอปฟ้าไปแล้ว
โอเค
โอเค ได้เดี๋ยวไปก่อนนะงั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาคุยกับแม่กิ๊กแป๊บนึงก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวเขากลับไปเขาก็จะไปนอนแล้วเหมือนกันไม่ไหว
ได้ได้
ถ้ามี
หายไวๆครับ
แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
จบจบ แค่นี้